ใครคือคนสร้าง YouTube และเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ เราใช้เวลาไปกับโลกอินเทอร์เน็ตทุกวัน และหากนับรวมทั้งโลกต่อวันก็คิดเป็นหลายพันล้านชั่วโมง ซึ่งเว็บที่คนเข้ามากที่สุดในโลกก็คือ Google ที่มีผู้เข้าชมต่อเดือนกว่า แปดหมื่น ล้านครั้ง ถือว่าเยอะอย่างมาก และสำหรับอันดับสองของโลกก็คือ YouTube นี่เอง โดยมันแทบจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่แล้วและมีผู้รับชมวิดีโอบน YouTube ทั้งโลกรวมกันถึงวันละ หนึ่งพัน ล้านชั่วโมงเลยทีเดียว แล้วจุดเริ่มต้นของ YouTube เกิดขึ้นมาได้อย่างไร และเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ แอดจะพาไปหาคำตอบพร้อมกันเลย
Manyframe กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ แปดสิบ สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมนี่เฟรม ดอท คอม
YouTube เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถแบ่งปันคอนเทนต์ประเภทวิดีโอให้กับผู้อื่นได้รับชม มีต้นกำเนิดจากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยจุดเริ่มต้นของผู้ก่อตั้งเพียง สาม คน อย่างชาร์ล เฮอร์ลีย์ สตีฟ เชิร์น และจอร์จ คาลิม ทั้ง สาม คนนั้นได้เรียนมาจากต่างที่ต่างสถาบันกัน แต่ได้มาเจอกันที่บริษัท PayPal บริษัทที่ให้บริการด้านการชำระเงินที่อีลอน มัสก์เป็นคนก่อตั้งขึ้น และได้ขายออกไปเรียบร้อยต้นกำเนิดของ YouTube เริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือย้อนกลับไปราวๆ สิบแปด ปีที่แล้ว ตอนนั้นยังเป็นยุคที่เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยสายโทรศัพท์ พร้อมกับเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ สมัยนั้นผู้คนยังใช้ เอ็ม เอส เอ็น ในการติดต่อพูดคุยกันอยู่เลย แต่ในตอนนั้นทั้งสามคนได้คิดการใหญ่ขึ้น เมื่อพวกเขาได้ค้นหาวิดีโอเกี่ยวกับการแสดงซูเปอร์โบว์ที่มีเจเน็ต แจ็กสัน และจัสติน ทิมเบอร์เลกแสดง รวมถึงการเกิดสึนามิในมหาสมุทรอินเดียด้วย อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ช่วยผลักดันให้เกิดแพลตฟอร์มการแชร์วิดีโอได้นั้น ก็มีในเรื่องที่พวกเขาอยากแบ่งปันวิดีโอที่ถ่ายขึ้นระหว่างปาร์ตี้ตอนกลางคืน และส่งให้กับเพื่อนๆ แต่ไฟล์วิดีโอนั้นมีมากมายเหลือเกิน จนไม่สามารถส่งไปหาเพื่อนๆได้ เลยคิดหาวิธีที่จะทำให้ส่งวิดีโอ รวมถึงคนอื่นๆก็สามารถแบ่งปันวิดีโอของตัวเองผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ด้วยเช่นกัน นี่เลยเป็นจุดกำเนิดของ YouTube แพลตฟอร์มคอนเทนต์วิดีโอระดับโลกขึ้นมา คลิปแรกที่ถูกอัปโหลดขึ้นบน YouTube มีชื่อว่า Me at the Zoo เป็นคลิปที่จอร์จคาลิมได้อัดคลิปอธิบายลักษณะของช้างที่สวนสัตว์ โดยความยาวของคลิปอยู่ที่ สิบหก วินาที และถือเป็นคลิปแรกของ YouTube เลย เมื่อได้ทดสอบเรียบร้อย จึงได้เปิดเบต้า ให้ทดสอบการใช้งาน ช่วงนั้นได้มีผู้ใช้งานบน YouTube ประมาณ สามหมื่น คนต่อวัน และเมื่อเปิดให้ใช้งานได้เต็มรูปแบบเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็มีผู้รับชมวิดีโอมากกว่าวันละ สอง ล้านครั้งเลยทีเดียวพีคไปกว่านั้นคือเพียงแค่หนึ่งเดือนผู้เข้าชมก็กระโดดไปถึง ยี่สิบห้า ล้านครั้งต่อวัน และในเพียงระยะเวลาครึ่งปีก็มีวิดีโอที่ถูกอัปโหลดลงไปมากมายขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่ไม่มีทางลดลงเลย รวมถึงเพียงแค่ในระยะเวลาไม่ถึงปี ก็สามารถทำให้ผู้รับชมวิดีโอทะลุ หนึ่งร้อย ล้านครั้งได้สำเร็จ และกลายเป็นแพลตฟอร์มให้บริการด้านวิดีโอที่โด่งดังอย่างมาก แต่ด้วยผู้ใช้งานมหาศาลรวมถึงผู้อัปโหลดวิดีโอที่มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทางฝั่ง YouTube เริ่มประสบปัญหาเกี่ยวกับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และการจัดเก็บข้อมูลที่ต้องรองรับการอัปโหลดมหาศาลนอกจากนี้ยังมีเรื่องของลิขสิทธิ์ที่ถูกอัปโหลดลงไปแบบไม่ถูกต้อง ทำให้ฝั่ง YouTube เองก็ต้องถูกดำเนินคดีทางกฎหมายด้วยเช่นกัน จากการปล่อยปละละเลยในส่วนนี้ และเมื่อมีต้นทุนการดำเนินงานที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้พวกเขาต้องมองหาคนซื้อบริษัทต่อจากพวกเขาเพื่อบริหารกิจการต่อไป ต่อมา Google ได้ติดต่อซื้อ YouTube ไปในราคา หนึ่งจุดหกห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามทาง Google เองก็ไม่ได้ควบรวมบริษัทเข้าไปกับ Google อย่างใด แต่ได้ปล่อยให้ YouTube ดำเนินการในชื่อบริษัทเดิมต่อไป รวมถึงจัดการเรื่องปัญหาละเมิดสิทธิลิขสิทธิ์ต่างๆที่เกิดขึ้น รวมถึงการนำโฆษณาจากฝั่ง Google เชื่อมต่อเข้ากับ YouTube อีกด้วย และแบ่งปันรายได้ให้กับเหล่าครีเอเตอร์ที่ทำวิดีโออัปโหลดลงบน YouTube ปัจจุบัน YouTube ก็กลายเป็นแพลตฟอร์มวิดีโออันดับต้นๆของโลก และยังได้รับความนิยมอยู่เช่นเดิม โดยยังมีความโดดเด่นในด้านคอนเทนต์ประเภทวิดีโอที่มีความยาวมากกว่า ห้า นาทีขึ้นไป ซึ่งมีความแตกต่างกับ TikTok ที่เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอแบบสั้นๆ และไม่แน่ว่าในอนาคตนั้น TikTok ก็อาจจะมีผู้ใช้งานเหนือกว่า YouTube ได้ในสักวันหนึ่ง และสำหรับ YouTube เองผู้ชมส่วนใหญ่ก็มาจากสมาร์ทโฟนที่เป็นสัดส่วนที่มากกว่าคอมพิวเตอร์ไปแล้วด้วย เห็นได้ชัดเลยว่าปัจจุบันผู้คนเน้นการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือเป็นหลัก และเราจะเห็นได้ว่า YouTube นั้นมีต้นกำเนิดที่เบสิกอย่างมาก เพียงแค่พวกเขาอยากจะแบ่งปันวิดีโอออนไลน์ให้กับคนอื่นๆ รวมถึงการค้นหาวิดีโอที่ต้องการไม่เจอ ก็กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้ทำสิ่งใหม่ๆ จนสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ในที่สุด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ